กลับไปชุบที่ไหนวะเนี่ยต้น
มันลงตรงนี้มาเอาโหลดเอาอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวเฮ้ยใครเหมือนกันเนี่ย
มีคนเหรอ
ใช่พี่
ต้องโหลดเอาเปล่า
ใช่พี่
เอาไอ้เหี้ยไม่ได้กลางแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยมันต้องกลางร่มด้วยเหรอวะไม่ใช่ว่ามันกลางให้เหรอ
พี่ดีได้รับปริญญาไหมครับรับตอนแรกว่าจะไม่รับแต่แม่กูบอกรับเถอะแล้วกูบอกว่าไม่รับแม่กูบอกมึงรับเถอะไม่รับได้ไหมอ่ะมึงจะรับไม่รับไอ้แม่นี่รับก็ได้ครับแค่นั้นแหละกูเลยต้องรับโอเคยังเพราะอะไร
พี่กรีนทำเกมพี่ช้างทำทรง นันยืนงงพี่ช้างทำไร ไอ้ตัดทำกรเยอะนะพวกมึงอ่ะ
วิ่งเยอะวิ่งเยอะวิ่งเยอะ
Gabriel Jesus.
ใจ
มีมะดันเหรอ มีถั่ว มีมะกอก มีแตงโม ผลไม้ซิ่งเหรอ พี่มีกล่องซ่อมไหม อาหารผมหมด มีอาหารให้ผมไหม ผมให้เด็กมาซื้อให้ งออุดหนุนเขาหน่อย50 บาทเขามองหน้ากูแล้วจะต่อยพี่แล้ว
สภาพโอ้ยหากสรรหาคอนเทนต์เนอะสัตว์
Yeah, boy.
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงแม่งถอยไปแล้วพี่บาสเจอ
ไอ้เหี้ยมันใครสแกนโอ้โหมันเป็นเหลืองๆอ่ะ
เวฟก็อันนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เหี้ยฝนตกหนักจัดเลย
เฮ้ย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 อยู่ๆผมว้าเข้ามาข้างหน้าวะ
กูเห็นมึงวิ่งโคตรไวเลยเมื่อกี้
เดอะแฟต วุดลมวุดลม
แล้วก็อย่างงี้ นี่วุดลมวุดลมเป็นไงโอเคยังโอเคยังพอใจยัง
ว่าละเงียบแป๊บนึง
เป็นไรสปอร์
นัดเดียว
เปล่าพี่ยิงเลย
ไอ้เฮีย
โอ้ โอ้ อะไรมึงอะไรเนี่ยป๊อปเป้
เฮียไห่
รู้ชื่อได้ไงอ่ะ
เจ๊กไห่ก็เมื่อกี้เขาพูดอ่ะ
อ๋อได้ยินเหรอ
ใช่ได้ยินมันเรียกยากอ่ะเรียกอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
เรียกอะไรอะคะ
ที่รักอะไรอย่างเงี้ยที่รักอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้กูทำอะไรหมดทุกคนเอาไปโยงกับบูธลมหมด Duckmanz มาบูธลม Duckmanz หน่อยกูกินข้าวอยู่พี่เปาบูธลมช้อนหน่อยบูธลมเนื้อหน่อยกูกินน้ำพี่เปาบูธลมกาแฟหน่อยบูธลมน้ำเฮ้ยกูบูธลมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะบูธลมได้เมื่อกี้คนมาซื้อของพอถ่ายรูปเสร็จแล้วบูธลมให้ดูหน่อยพี่เอากูก็ต้องบูธให้น้องเขาดูมันเหงื่อ entertain เราเองเราก็อยากให้ลูกค้ามีความสุข
เขาก็บอกว่าหนักกว่าที่กูคิด
มึงก็หนักกว่าที่กูคิดเหมือนกัน
มาแล้วเพื่อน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 นาทีเดียวนาทีเดียวมีโอกาสไฟเดียวมีโอกาสไฟเดียวพังประตูเลยเพื่อนพังประตูอย่างเดียวตีประตูอย่างเดียวตีประตูอย่างเดียวเข้าไปเลยเข้าไปเลยดันนอกดันนอกไหวอยู่เพื่อนหลอดขึ้นรัวมาก ไหวเพื่อนไหวไหว มาดิ
ต้องวิ่งไหมต้องวิ่งไปเปล่า
ไม่ต้อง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 
เดินแล้วกระโดดเหรอ
ใช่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 กระโดดแบบ spacebar รัวๆเลยนะ
รู้แล้วขึ้นมาแล้ว
แล้วมุมมองที่หนึ่งนะ
อันนี้ใช้มุมมองที่หนึ่งเหรอ
ใช้มุมมองที่หนึ่ง
เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปเลยมุมมองที่หนึ่งอะไร
ก็เนี่ยมุมมองที่หนึ่งเลยใช้มุมมองที่หนึ่งดีกว่า
โอ้ยเหี้ยมึนชิบหายเลยสัตว์แมวกูไม่ถนัด เอ้า
ภาคนี้ไม่ได้เล่นเบนเยแดเลยไม่ได้เล่นฝรั่งปกติผมจะเริ่มต้นด้วยฝรั่งเศสนะต้นภาคเป็นฝรั่งเศส ภาคนี้เหมือนฝรั่งเศสมัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังว่ะไอ้โจยิง โอ้ยไอ้เพชร นี่มันผลงานกูโอ้โหโอ้โหมันเหนือเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วเหลือเกินเร็วเหลือเกิน
ไอ้สัตว์เหมือนซอมบี้มันหนังซอมบี้
เร็วมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตีกระจอกโอ้ โหมันพันแบนเดดครับ แล้วมันซูมอยู่ โอ้โห สี่คน โอ้โห
เลย ไว้ เราดึงไว้ก่อน
อุ้ยไม่ตาย
แม่งเดินกันมากเลยแม่งเดินกันดุ มาก
อุ้ย เนี่ยตัวพับจีอะไรเนี่ย 2-2เว้ยร้อน2-2กูดังเงียบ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  เงียบไอ้เหี้ยไหวเงียบ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับและทุกท่านสิ่งสุดท้ายที่ท่านรอคอยลอยคอนะฮะกล่องสุ่มรถคาร์บ็อกนะฮะอ่ะเปิดที่0 บาทถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับ3 2 1เริ่มฮะ
พีนายล้านสามก็2 ล้าน
สกอต2 ล้านครั้งที่1
อาก้า3 ล้านครับอาก้า3 ล้าน
ครั้งที่1กล่องสุ่มนะฮะพูดมาเกิดมานิดนึงมีคันหนึ่งราคามากกว่า8 ล้าน
อาก้า5 ล้าน 6ครับ
อาก้า5 ล้าน 6ครั้งที่1อาก้า5 ล้าน 6ครั้งที่2
ตอนนั้นมีจักรยานให้เลือกใช้ครับ
5 ล้าน 6ครับ
มีบักกี้ให้ด้วยครับ
เฮ้ยมึงไม่ประมูลมึงหุบปากนี่นรกนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ประมูลพูดไม่หยุดไอ้เหี้ยอาก้า5 ล้าน 6ครั้งที่3
JK 6 ล้าน
JK 6 ล้านครั้งที่1 JK
อาก้า6 ล้าน 1ครับ
อาก้า6 ล้าน 1ครั้งที่1
JK 6 ล้าน 5
6 ล้าน 5
สุดท้ายออกจริง
ครั้งที่5เป็นประมูล
เลยเปิด
เราจะให้คุณเปิดตรงนี้เลยนะครับ
โชคดีครับ
เปิดตรงนี้เลยนะ
ไปโรเบิร์ต
ปิดจ้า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 
อุ้ยมันสุ่ม มันสุ่ม
ก็รู้แล้วมันสุ่ม
เฮ้ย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 
ไหนรถอะรถอยู่ที่ใคร
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครขับอยู่อ่ะ
ใครไม่มีคุณไม่ต้องขึ้นรถผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไร
โอ้ อุ้ยโดนด้วยเหรอวะ
อ้าวได้ดิน้องตัวเก้าเอากูตั้งแต่วันแรกเลยนะเหมือนเฮียปื้มเลยสัตว์ วิ่งเฮียอะไร
เรารักน้องกันจะไหนอ่ะผมจะขึ้นรถ
ไอ้ตีกระจอกโอ้